สวัสดีครับ วันนี้ผมนำพระขุนแผนของหลวงปู่สวงนะครับผม มาให้ท่านผู้ฟังท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ กับขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับผม นี่ครับโชคลาภนะครับผม มีไก่ด้วยขุนแผนของหลวงปู่สวงนะครับ ความสวยสดงดงามนะครับผมนี่ครับ เป็นขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับผมมีสาวล้อมอยู่สองคนนะครับผม นี่เป็นขุนแผนของหลวงปู่สวงนะครับผมนี่ครับ ความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับพลิกด้านหลังให้ท่านผู้ชมได้รับชมนี่ครับ จะเป็นว่าวจุฬานะครับผม เป็นขุนแผนของหลวงปู่สวงนะครับผม นี่ครับความสวยสดงดงาม นี่ครับมาดูนี่ครับ เป็นขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับผม นี่ครับขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับผม ความสวยสดงดงามนะครับผม ดูด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นยันนะครับผม นี่ครับขุนแผนมหาเสน่ห์นะครับผม นี่ครับความสวยสดงดงามนะครับผม นี่ครับมีสององค์นะครับผมนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผม นี่ครับ เป็นขุนแผนหลวงปู่สวงนะครับนี่ครับ อุ้มไก่นะครับผม ด้านหลังจะเป็นว่าวจุฬาตรงนี้ความสวยสดงดงามนำมาฝากท่านผู้ชมนะครับผม นี่ครับ สวยนะครับผมนี่ครับด้านหลังจะเป็นว่าวจุฬานะครับผมนี่ครับเป็นขุนแผนของหลวงปู่สวงนะครับผมนี่เป็นขุนแผนของมหาเสน่ห์นะครับผม มีผู้หญิงสองคนแล้วก็มีกุมารทองอยู่นะครับผมตรงกลางนะครับผมเนื้อสวยนะครับผมนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมใครมีคำติชมยังไงก็ติชมมาได้นะครับผมนี่ครับความสวยสดงดงามนำให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับผมครับนี่สวยนะครับผมด้านหลังก็จะเป็นยันนะครับผมนี่ครับนี่นะครับผมนี่ครับดูกันแบบใกล้ๆนะครับผมนี่ครับความสวยสดงดงามนะครับผมนี่ครับนี่ครับผมครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆครับผมครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ